สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เป้จะพาดูนะครับรถ Vios Yaris นะครับ4ประตู 5 ประตูนะครับผ่อน 4,000 5,000 6,000 7,000 มีให้เลือกหมดเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะคัดสวยๆมาให้ทุกคันนะครับ มีโปรแถมน้ำมันเต็มถังทุกคันเลย แล้วก็อย่างอื่นก็แถมให้อีกนะครับ คุ้มที่สุด โปรนี้เป็นโปรเดือนเกิดก็หมดเขตนะครับ วันที่ 30 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ โปรนี้นะครับ ไม่ควรพลาดกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยครับ ไปดูกัน และใครจะเชื่อนะครับ ผ่อนแค่ 4,000 5,000 วันนี้เป้จัดให้ครับมาไม่เหมือนครับมาไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับ ได้รถสวยใช้แน่นอนนะครับ ใครหารถเก๋งสักคันขับหน้าฝนผ่อนเท่ามอไซค์ได้เก๋งขี่นะครับ ผ่อน 4,000 5,000 นะครับ ผ่อนบิ๊กไบค์ก็ 7-8,000 แล้วนะครับนี่ครับราคาเท่ามอไซค์บิ๊กไบค์ต่างๆ ได้หมดเลย และไม่ต้องเป็นหนังหุ้มเหล็กนะครับ นี่คือเหล็กหุ้มหนังนะครับ มีหลังคาให้ขับหรูดูดีนะครับ ขับไปรับสาวดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์นะครับ สวยๆแบบนี้เอาใช้งานกันนะครับ ดูโก้ดูหรูดูแพงนะครับ ผ่อนเบาๆแบบนี้ไม่ต้องหนักมากผ่อนสบายๆ เดี๋ยวนี้เป้จัดให้นะครับ พาดูทีละคันเลยนะครับ Vios 4 ประตู Yaris 5 ประตู รถเก๋งซีดานแฮชแบ็กเป้มีให้ครบเลยนะครับ เริ่มกันที่คันแรกผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับ แต่งทรงลงแม็กมาเรียบร้อยนะครับ ตัวดิสเบรกเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ไฟใหม่กริบนะครับ ผมเปลี่ยนไฟมาให้เรียบร้อยแล้ว สภาพรถสวยๆกริบๆแบบนี้ หน้าตัวเครื่อง VVTi นะครับ ตัวนี้ Gen 2 Gen 3 นะครับ ราคานะครับไม่แพงนะครับ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ค่าตัวนะครับ 239,000 1.5 ตัว E นะครับ 1.5 ตัว E นะครับ สีขาวคันนี้บอกเลยว่านะครับผ่อน 4,500 5,000 เท่านั้นนะครับ ออกรถง่ายอนุมัติไวมาหาเป้จบเลย คันนี้น้ำมันเต็มถังนะครับ โปรนี้นะครับ ใครชอบกดไลค์ใช่กด 1 ไว้เลยนะครับ กดเม้น1แล้วโทรหาเป้ add ไลน์มานะครับ บอกว่าชอบคันนี้อยากได้คันนี้แล้วก็บอกว่าต้องได้เป้บอกว่าได้โปรนี้น้ำมันเต็มถังนะครับ หรือดูสมาร์ทบริการฉุกเฉินแถมให้กล้องหน้าหลังแถมให้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับอ่ะมากันต่ออีกคันหนึ่งนะครับ ทะเบียนโคตรสวยนะครับ 4990 ตัวนี้เป็น Vios ตัว E นะครับ ไฟหน้า multi สีบรอนซ์เงินนะครับ ย้ำว่ารถสีเดิมทั้งคัน การันตีให้เลย ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เล่มโอนได้ 100%นะครับชมหน้าชมตานะครับของเขานะครับ ตัวนี้ได้ตัวกันชนหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟหน้า multi-reflector แม็กตัวนี้จะได้เป็นลายใบพัดสีเทาดำคู่หน้าดิสเบรกติดตั้งมาให้ครบเรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างได้มาปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 1.5 NT ปี 19 นะครับ ไมล์แสนเดียวนะครับ ราคา 339,000 ผ่อน 5,000 6,000 เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ นะครับ ไม่หนักมากไม่ต้องเครียดเรื่องค่างวดนะครับ จัดได้เลยคันนี้นะครับ สนใจนะครับ สวยๆ แบบนี้โทรหาเป้นะครับ 094 789 4848 ภายในนะครับ ได้ในเรื่องของเกียร์ออโต้เบรกมือ manual เบาะคู่หน้าเป็น bucket seat มีปีกลายกราฟิกสีดำส้ม แผ่นเพลทอยู่ครบเดิมสมบูรณ์ทุกจุด หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีแกะ ไม่มีไข ไม่มีขยับเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เบาะแถว 2 กว้างนั่งสบายภายในโปร่งๆโล่งๆแบบนี้นะครับพลังพิงแขนต่างๆนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับมีในเรื่องของที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟมาให้ครบเลยนะครับ สวยน่าใช้นะครับ จุดยึดคาร์ซีท ISOFIX ก็มีให้ครบนะครับ เอาไปใช้กันนะครับ ท้ายสวยๆหล่อๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ ความสวยความหล่อไม่เป็นรองใครนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ทุกคันนะ เฉลี่ยแล้วนะครับ 17-23 กิโลลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ หรือจะเป็นคันสีแดงนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกนะครับ แดงดำหล่อๆ ทะเบียน 4895 คันนี้ สีแดงสีตัดดำไม่เคยเคลียร์สี โครงสร้างเดิมไม่มีชนนะครับ เป้ไปซื้อมาเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้นะครับ แดงดำหล่อๆเห็นแล้วถูกโฉลกสวยน่าใช้ก็จัดมาให้นะครับ เพราะสภาพรถมันสวยจริงนะครับ มันคุ้มค่านะครับ ก็เลยจัดมาให้เอามาขายให้ลูกค้าทุกคนนะครับ ได้รถสวยไปใช้นะครับ สบายๆแบบนี้ผ่อนเบาๆนะครับ แม็กก็ได้เป็น two-tone แม็กแท้เดิมโรงงานนะครับ คู่หน้าดิสเบรกนะครับ ปัดเงา two-tone ยางใหม่กริบของดันลอปด้วยนะครับ ยาง 15,000 16,000นะครับ ฟิล์มติดมาครบรอบคันนะครับ ราคานะครับ 379,000นะครับ ตัว 1.2 ตัว S นะครับ ตัว S นะครับ แดงดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยกริบนะครับ 379,000 ได้ปี 19 นะครับ และดูงานด้านในนะครับ ได้เป็นล็อกรถล็อกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังตัดดำแดงนะครับ สวยกริบหล่อเลยนะครับ ไฟท้ายสวยๆ ตัว 1S 1.2S นะครับ หรือจะเป็นตัว 5 ประตูแฮชแบ็กก็มีนะครับ ยาริสสีเทาดำนะครับ ด้านหลังนะครับ จะบอกว่าเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ เปิดได้แบบนี้นะครับ โครงสร้างรถสภาพภายในคือออกแบบมาให้บรรทุกของได้เยอะนะครับ เบาะก็พับได้นะเบาะตรงนี้พับได้นะครับหัวนน็อตเดิมเดิมนะครับ สวยเดิมกริบนะครับกองหลังมีให้ครบนะครับ กองหลังมีให้ครบเลยนะครับกันชนท้ายก็แต่งมาพร้อมนะครับ สีเทาดำเป็นสีพิเศษที่หายากนะครับ ราคาก็อยู่ 400,000 ต้นๆนะครับ 425,000 1.2 สปอร์ต ไมล์37,000 โลเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ โอ้ ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์น้อย ไมล์เดิม ไมล์แท้นะครับ แบบนี้ไม่ควรพลาดรถบ้านนะครับ รถบ้านมือเดียว เบาะหนังตะเข็บฟ้า หัวน็อตเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ กระจกก็เป็นไฟฟ้าพับได้นะครับ central lock มีให้พร้อมนะ ขับเกิน 20 มันล็อกให้เองนะครับ ออปชันนะครับ auto off traction control มีมาให้ครบ มีจอให้พร้อมกล้องด้านหลังนะครับ ออปชันให้มาคุ้มครบแบบนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะครับ ประวัติดีเคดีฟรีดาวน์คันนี้ขอรายได้นะครับ ขอรายได้นะครับ พนักงานโรงงานพนักงานบริษัทต่างๆนะครับ หรือธุรกิจส่วนตัวก็ได้เช่นกันนะครับ ขอรายได้ 2 เท่าของค่างวดผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทถึง 8,000 ก็ 16,000 17,000 ออกได้นะครับ ชอบก็จัดเลยประหยัดทำไมนะครับ ประหยัดทำไมHonda Jazz แบบนี้ก็มีนะครับ อยากได้ก็บอกมานะครับ Honda Jazz 1.5 ตัว V 279,000 Nissan March ก็มีให้นะ 1.2 ตัว E นะครับ 269,000 ปี 19 ไมล์ 50,000 โลนะครับ เล็กๆ สวยๆ น่ารักแบบนี้อย่าพลาดนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ 299,000 1.2 ตัว E นะครับ ปี 16ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ทะเบียน 4797 ทะเบียนสวยนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ มาดูงานด้านในนิดนึง งานด้านในนะครับพวงมาลัย 3 ก้าน เกียร์ CVT เบาะคู่หน้าเป็น bucket seat เบาะผ้าไม่อมความร้อน FM AM มีให้นะครับ สวยครบเครื่องน่าใช้นะครับ ใครหารถสวยๆ สักคันไว้ใช้ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ผ่อนเบาๆ 5,000 6,000 บาทนะครับ มีสีขาว มีสีแดงนะครับ เลือกได้เลยชอบแบบไหนนะครับ ทุกคันแถมน้ำมัน 1,000 บาท แล้วก็ในเรื่องของน้ำมันเต็มถังแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวกล้องหน้ากล้องหลังติดให้เพิ่มนะครับ ถ้าไม่มีติดให้เพิ่มนะครับสีแดงคันนี้เท่าไหร่มาดูกันนะครับ 279,000 1.2 ตัว E ปี 13 นะครับตรวจจากบริษัทนอกแล้วนะครับ สภาพรถสเปครถนี้บอกเลยว่าซื้อได้นะครับ แล้วก็มีคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ นี่ CHR นะครับ เป็นรถ overcross เนาะนี่ 1.8 Entry นะครับ 59,000 ไมล์130,000ปี 18 นะครับ ใครหาอยู่นะ จัดได้เลยมีประมาณ 3 คันให้เลือกนะครับ ตัว mid ตัว high มีเลือกหมดเลยนะครับ ชอบก็จัดนะครับ หรือจะเป็น Civic FB ก็มีนะครับ ตัวหน้านางฟ้าหากันอยู่ใช่ไหม 339,000 ปี 13 ไมล์130,000นะครับ ก็หล่อก็สวยนะครับ อยากได้จัดมาเลยเนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะหลายคนกำลังมองหานะครับ หลายคนมองหานะครับ ก็เป้ก็มีนะครับ ภายในได้เบาะหนังด้วยนะครับเบรกมือ manual นะครับFM AM มีให้นะครับ cruise control ก็มีให้นะครับเบาะหนังสีเบจเบาะไฟฟ้าด้วย โอ้ ได้เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าภายนอกสีดำนะครับ ฟิล์มกันสาดติดตั้งมาครบนะครับ CRV ก็มีให้นะครับ2คันเลยนะครับ ผมมีคันหนึ่งนะไฮไลท์เลยนะครับ มี 700,000 กับ 300,000 กว่าบาทนะครับ นี่ 729,000 CRV 2.4 ตัว S นะครับ ปี 19 คันนี้เบาะหนังนะครับ ไมล์ 90,000 โลเองนะครับ ให้ดูนิดนึงนะ สวยจริงนะครับ สวยจริง มีจอให้ครบนะครับ เกียร์ออโต้ออปชั่นนะครับ ในเรื่องของตัวออปชันนี้ครบแอร์แบ็กครบเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆ สวยๆ นะครับ มีให้นะครับ ก็แถมไปนะครับ แถมตัวค่าย Honda ไปด้วยนะครับ แอร์เย็นถึงด้านหลังนะครับ รถ5ที่นั่ง ใครหาอยู่จัดมาได้เลยนะครับ จัดมานะครับ คันนี้นะครับ5ที่นั่งนะ5ที่นั่งนะครับ เบาะพับได้นะครับ เบาะพับได้นะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งราคาถูกกว่านะครับ คันนี้นะครับ สีขาวคันนี้ ราคานะครับ ฟังกันก่อนนะอย่าตกใจนะครับ อย่าตกใจนะ สวยๆแบบนี้นะครับ ตัว 2.0 ตัว S ด้วยปี 12 359,000นะครับ พอกับตัว Vios เลยนะครับ เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ รถ4มือ สวยกิ๊บนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สภาพรถเนี่ย บอกเลยดูแลรักษาอย่างดีเจ้าของนะครับ ใครหาอยู่นะ ติดต่อมาหาเป้ได้เลย 359,000นะครับ เหมือนกับพวกตัว Vios เลย แต่รถ 5 ที่นั่งนะครับรถ 5 ที่นั่งนะ สวยๆ เอาไปใช้แบบนี้คุ้มแน่นอนนะครับนี่เป็นพวกตัว City ตัวท็อปแบบนี้ก็มีให้นะครับ ชอบก็โทรมาอยากได้รถสวยๆ ทุกคันมีโปรให้นะครับ น้ำมันเต็มถัง กล้องหน้ากล้องหลังแถมให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ W Smart ก็แถมให้เรียกว่าเดือนนี้เดือนเกิดแถมให้คุ้มๆ ไม่เอาอะไรมาก ขอตัวเลขก็พอนะครับ ขอยอดถึงนะครับ ขอยอดถึงก็พอนะครับเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ใครสนใจนะครับ รถ Vios Yaris คันไหน หรือรถพวก CRV Honda Honda เป้ก็มีนะครับ ติดต่อมาได้เลยเบอร์ 0947894848 ติดต่อมาได้ที่เป้เพชรยนต์รถมือสองนะครับ เป้วิศวกรฝ่ายขายคนนี้นะครับ ดูรถให้ลูกค้าทุกคันนะ ผมบอกเลยว่าดูแลแบบคุณภาพนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ดูรถเป็นจบช่างจริง ๆ นะครับ จบวิศวะจริง ๆ นะครับ ไม่ได้มโนนะครับ ของจริงของแท้แน่นอน ใครอยากได้นะครับ ติดต่อหาเป้เลย 094 789 4848 วันนี้เป้ก็ฝาก L Yaris Vios ต่างๆ ไว้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ